พันเสนารักษ์ที่สองภูมิใจเสนอ เกร็ดความรู้ดูแลสุขภาพตอนที่สาม ไวรัส RSV หวัดร้ายทำลายเด็ก ไวรัส RSV เป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจ ได้ทั้งส่วนบนและส่วนล่าง ทำให้ร่างกายผลิตเสมหะออกมาจำนวนมาก ส่งผลให้เด็กๆที่ติดเชื้อมีอาการไอ มีเสมหะเป็นจำนวนมาก หายใจลำบากและอาจนำไปสู่อาการปอดอักเสบในที่สุด แม้ไวรัส RSV ถูกค้นพบมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้ว โดยตรวจพบไวรัสชนิดนี้จากลิงชิมแปมซีที่ป่วยจากหวัด ก่อนจะพบว่าสามารถติดต่อมายังคนได้ เป็นสาเหตุของอาการ หรือโรคติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะในเด็กเล็ก โดยปัจจุบันเริ่มมาเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น เนื่องจากเชื้อไวรัสชนิดนี้ มักจะก่อให้เกิดอาการรุนแรงในเด็กเล็ก ไวรัส RSV มีอาการที่รุนแรง โดยเฉพาะในเด็กอายุน้อย ซึ่งผู้ใหญ่เองก็สามารถเป็นได้เช่นกัน แต่อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดา คือ ไอ มีน้ำมูกเล็กน้อย ไม่มีไข้ โดยส่วนใหญ่เชื้อ RSV จะระบาดในช่วงฤดูฝน ตามความเข้าใจส่วนมากที่เชื่อว่าการระบาดจะเกิดขึ้นในช่วงฝนตกเยอะ มีความชื้น ซึ่งบางครั้งการเป็นไข้หวัดของเราก็เริ่มมาจากเชื้อ RSV นี้ หรืออาจจะเป็นหวัดธรรมดาก่อนจะพัฒนาไปเป็นเชื้อไวรัส RSV เชื้อ RSV สามารถติดต่อได้จากน้ำลายละอองเสมหะของเด็กที่ป่วยและไอออกมา หรือผู้ใหญ่บางคนที่มีเชื้อ RSV แม้จะไม่รุนแรง แต่หากไปคลุกคลีกับเด็กแล้ว เด็กได้รับเชื้อนี้เข้าไปก็อาจจะส่งผลให้ติดเชื้อนี้ได้เช่นกัน แต่อาจจะมีโอกาสน้อยกว่าการที่เด็กอยู่รวมกันเยอะๆ การติดต่อของไวรัส RSV มีลักษณะคล้ายการติดต่อของไข้หวัด คือการอยู่ร่วมกันโดยคนเป็นหวัดหนึ่งคนสามารถแพร่เชื้อได้ แต่คนที่รับเข้าไปอาจจะไม่แสดงอาการออกมา ซึ่งขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกัน นอกจากการแพร่กระจายจากผู้ที่มีเชื้อแล้ว อาจจะติดจากสิ่งของที่ผู้มีเชื้อไปสัมผัส หรือการที่ผู้ปกครองพี่เลี้ยงไปสัมผัสเด็ก เพราะฉะนั้นควรล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะไปคลุกคลีกับเด็ก วิธีสังเกตอาการว่าติดเชื้อไวรัส RSV หรือไม่ เนื่องจากการติดเชื้อไวรัส RSV ระยะเริ่มต้นนั้น ใช้เวลาในการฟักตัวประมาณ สามถึงหก วัน หลังจากได้รับเชื้อ ผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายกับไข้หวัดธรรมดา เริ่มจากการมีน้ำมูก จาม ไอ ทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองรู้ตัวช้า ดังนั้นจึงต้องคอยสังเกตอาการของลูกหลานอย่างใกล้ชิด และจะต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆ เพิ่มด้วย เช่น อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาว แล้วเด็กแสดงอาการ ตัวเขียว ไอ หอบเหนื่อย หายใจเร็วแรง มีเสมหะมาก นอกจากนี้ยังมีวิธีสังเกตง่ายๆ คือหากเด็กมีอาการซึมลง เช่น เคยกินนมเก่งแล้วอยู่ๆ กินน้อยลง อารมณ์ไม่ดีเหมือนปกติ หายใจแรงจนหน้าอกบุ๋ม ควรรีบพาไปพบแพทย์ เพื่อรับการรักษาโดยการพ่นยา หรือจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล เพื่อเฝ้าติดตามอาการ ส่วนเด็กที่คลอดก่อนกำหนด ผู้ป่วยที่มีโรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจเรื้อรัง ก็จัดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยเช่นกัน วิธีการรักษาเบื้องต้น ไวรัส RSV ไม่มีวัคซีนสำหรับป้องกัน ดังนั้นแพทย์จึงใช้วิธีการรักษาไปตามอาการ รักษาประคับประคอง ไม่ว่าจะเป็นการให้ยาลดไข้ หรือในเด็กบางรายที่มีลักษณะของหลอดลมตีบ ก็อาจจะมีการให้ยาพ่นเพิ่ม เพื่อขยายหลอดลม รวมถึงการเคาะปอด และดูดเสมหะ เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อทราบแล้วก็จะเห็นว่าไวรัส RSV นี้น่ากลัวจริงๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็สามารถป้องกันตนได้จากไวรัส RSV โดยการพยายามให้เด็กๆล้างมือให้สะอาด เพื่อป้องกันการติดต่อทางการสัมผัส ใส่หน้ากากอนามัยในที่ที่คนพลุกพล่าน ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นประจำ ให้เด็กดื่มน้ำอย่างพอเพียง เพื่อลดภาวะขาดน้ำ และช่วยขับเสมหะออกจากร่างกาย เพียงเท่านี้เด็กๆของพวกเราก็จะแข็งแรงปลอดภัยแน่เลยครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ทางกองพันเสนารักษ์ที่สอง